สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมนานะครับ อยากจะบ่นว่าเมื่อกี้ผมอัดไปจนจบแล้วแต่ว่าผมลืมกด record <laughs> ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้ รอบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูบอสวิวกันเนาะ บอสวิวอ่ะเป็นบอสที่ยากแล้วกัน ไม่ยากแต่ว่ายากอะ งงไหม งง ผมก็งงอ่ะแต่มันเป็นบอสที่น่ารำคาญมากทั้งกับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อย่างที่รู้กัน mechanic มันยาก เรื่องเช็ค phase อะไรก็หลายรอบนะ แต่สำหรับผู้เล่นเก่าอ่ะ มันยุ่งยากตรงที่ว่ามันเสียเวลา คน damage เยอะเนี่ย กับบอสอื่นอ่ะ กด skill โป้งๆบอสเดียว burst เดียวแป๊บเดียว สามสิบวิหนึ่งนาทีจบนะ แต่บอสเนี่ยต้องไปเช็ค phase สี่รอบห้ารอบหกรอบกว่าจะจบได้ ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นบอสที่ผู้คนรำคาญมันที่สุดแหละ แต่ตอนปัจจุบันมันก็เร็วขึ้นเยอะครับ เพราะว่าเช็ค phase มันน้อยลง ความยากเท่าเดิมแต่ว่าเร็วขึ้น อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าป่ะ เดี๋ยวผมบอกตามคลิปเหมือนเดิมว่าเราจะได้มองเห็นกันง่ายๆเนาะ อ่ะ ทีนี้ มาเริ่มกันเลย อันนี้เราก็ตีได้เลยเนาะ สิ่งที่เราต้องรู้อย่างแรกก็คือ gauge เนาะ gauge นี้มีไว้เราต้องจะได้ใช้ gauge ตลอดทั้งสาม phase เลยนะครับ ซึ่งสำคัญมาก แต่ว่า gauge phase แรกก็สำคัญน้อยที่สุดเนาะ เพราะมันมีไว้แค่เอาไว้สำหรับสลับห้อง แต่ว่าก็ไม่ควรให้มันหมดอยู่ดี ซึ่งเพราะว่ามันจะมีผลตอนเช็ค phase สิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่อง gauge ก็คือ ถ้าเราโดนลูกกลมๆเนี่ยครับของลูกตานะ มันจะทำให้เกจเราลดลงนิดนึง แต่นิดเดียวจริงๆ แต่ว่ามันก็มีผลนะถ้าเราโดนเยอะๆ ต่อมาเห็น skill นี้ไหมครับ skill ที่มันปล่อยลูกตาวิ่งไปเนี่ย skill นี้เป็น skill ที่ damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้ระวังไว้ ส่วนวิธีสู้ phase แรกง่ายที่สุดก็คือพยายามอยู่หลังบอสตลอดนะครับ เห็นไหมผมจะพยายามอยู่หลังบอส เพราะว่าถ้าให้มันสังเกตท่าตีของบอสอะ มันดูยากครับ มันมีท่าแตะไหล่ใช่ไหมเมื่อกี้มันแตะไหล่ แล้วมันก็ไอ skill นี่คือ skill ผลัก แล้วมันก็จะมีแตะไหล่อันนึงที่ตีสั้นๆ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยแตะไหล่อย่างเงี้ยเนี่ยตีสั้นๆเห็นไหม มันเป็นแตะไหล่เหมือนกัน ซึ่งมันดูยากมากว่าอันไหนผลักอันไหนไม่ผลัก เนี่ยเห็นไหมดูยากมาก เวลาเล่นดูดูยากมากต้องมาดูเทียบดูอ่ะหยุดคลิปเทียบดู เนี่ยเห็นไหมครับ เล่นพยายามเล่นอยู่หลังบอสเนี่ยอันเนี้ย แล้วก็ไม่โดนอะไรละ นี่อันนี้ผมสลับมา ผมตี ตี phase แรกแต่ละ ผมก็เลยกด Interactive สลับมานะ กดปุ่มคุยไม่ซี่ ส่วนนี้ อันนี้ที่ผมโดดมานี่เพราะว่าผมอยากจะมันโดน damage ให้ดู แต่ว่ามันวิ่งมันโดดมาไม่ทัน มันเป็น iframe อยู่ ทีนี้ก็ ตีตีไป นี่ อันนี้ผมโดนผลักให้ดู เห็นไหมครับ ถ้าโดนผลัก damage ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม แต่ว่าเห็นไหมครับกระโหลกบนหัว คือมันจะทำให้เราอะเดินสลับด้าน กดเดินซ้ายออกขวากดเดินขวาออกซ้ายอะไรเงี้ย กดกระโดดกลายเป็นกดขึ้น อะไรเงี้ยครับ กดกระโดดมันจะกลายเป็นหมอบแล้วก็กระโดดลงแทนอะไรประมาณนี้ครับ มันจะสลับฝั่งกันเนาะ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ น่าจะคุ้นๆกัน ทีนี้อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมโดน damage ให้ดูว่าเป็นยังไง ปึ๊บ กระโดด ปึ้ง โดนตอนปลายพอดีเกือบไม่โดน เห็นไหมครับ โดน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันเนี้ย เมื่อกี้รอดได้น่าจะเพราะว่ายาประตูยังอยู่ยังไงก็น่าจะตายไปละเพราะโดนไอ้ลูกกลมๆนี้ด้วย อาทีนี้ก็ ตีให้เข้า phase เลยนี่ ทีนี้ครับผมตีเข้า phase เลยนะ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่า find your way to safety ตรงเนี้ยคือเริ่มเช็ค phase แล้วครับ สิ่งที่เราต้องมองต่อมาก็คือลูกตาตรงนี้ครับ เราต้องมองทันทีเลยนะ เพราะว่าถ้าเรามองไม่เห็นลูกตานะแสดงว่าเราอยู่ผิดห้องครับ ให้ย้ายมาห้องที่มีลูกตา บางทีถ้าเพื่อนย้ายช้า ลูกตามันอาจจะไม่อยู่แล้ว แต่ถ้ามั่นใจว่าห้องที่เพื่อนอยู่อ่ะ มันไม่มีลูกตาตั้งแต่เริ่มจริงก็ย้ายมาได้เลยไม่มีปัญหา เนี่ยเห็นไหมสักพักหนึ่งลูกตามันจะหาย พอหายแล้วมันก็ค่อยไปเช็ค phase เนี่ยครับ warp มาแล้ว แล้วจังหวะ warp มาครับ อันเนี้ยแนะนำว่าอย่าตีเยอะเกินไปนะครับ นี่ แค่ลูกทองออกมาปุ๊บก็หยุดตีก็พอ เพราะว่าถ้าเราตีเยอะเกินไปอะครับ ไอ้ลูกดำๆเนี่ยมันจะตกลงมาเยอะ มันจะทำให้เราเล่นยาก แล้วมันจะมีผลอีกทีหนึ่งก็คือนี่จังหวะนี้ครับ เห็นไหม จังหวะที่ผม กลับมาไม่ อันนี้เราอยู่ห้องที่เราอยู่เนาะ พอไม่เช็ค phase จบ ปึ้ง เห็นไหมลูกสลับกัน ไอ้ตรงนี้กลายเป็นเงาแทน ลูกเก่า แล้วลูกใหม่นี่แทน ซึ่งถ้าเราตีอยู่ห้องนู้นนะครับ มันมีผลกับห้องนี้เหมือนกัน ถ้าเราตีเยอะเกินไปครับ บางทีเราพอเราเช็ค phase เสร็จเราโดน warp กลับมาตรงเนี้ย แล้วมันตกลงมาเยอะใส่หัวเราพอดีถึงตายได้เลยนะ งั้นก็อย่าตีเยอะเกินไปนะครับ อย่ามันมือเกิน ทีนี้ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูว่า ถ้าเราเข้าเช็ค phase ไม่ทันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวข้ามไปนิดนึง เช็ค phase ไม่ทัน อ่ะ ดูเวลานะครับ ว่ามันจะข้ามไปแค่ไหนนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ อ่ะ เห็นไหมเมื่อกี้ นี่ อ่าเอาไปกินนี่นี่ครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ เลือดผมเหลืออยู่แค่นี้นะ อ่ะ มันจะขึ้นแบบนี้ ขึ้นเหมือนเช็ค phase เลยครับ แต่ว่าไม่ได้เช็ค phase นะ ให้ระวังไว้ ให้ดูดีๆ เราไม่จำเป็นต้อง อ่า จะว่าไงดีล่ะ เราต้องอยู่ให้ถูกห้องนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ผิดห้องเราก็จะตายเหมือนกัน มันก็เช็ค phase นั่นแหละครับ แต่ว่าไม่ได้ไปห้องที่มีลูกตาที่ต้องเปิดโดบเนาะ เนี่ย อ่า พอเราอยู่ถูกห้องก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แต่ถ้าเราอยู่ผิดห้องเราจะตายนะครับ อันนี้ก็ให้ระวัง เกิดอะไรขึ้น สังเกตไหม สังเกตอะไรไหมอ่า ทีนี้มองดูข้างบนครับ เลือดบอส จริงๆห้องข้างล่างเราตีไปแล้วใช่ไหมเลือดหลอดสีฟ้า แต่ทีนี้เลือดสีม่วงเราตีไม่ตาย มันก็เลยจะเด้งเลือดกลับมาเท่าหลอดที่เยอะที่สุด สมมติว่าผมตีหลอดสีม่วงเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ หลอดสีฟ้าเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย มันก็จะเด้งมาเท่าหลอดม่วง หรือสลับกันหลอดสีฟ้าเยอะกว่า มันก็จะเด้งมาหลอดสีฟ้าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา damage ไม่สามารถปิดทันอ่ะ ผมแนะนำว่า ให้พยายาม ดุลเลือดให้เท่ากัน ให้มันสมดุลกันนะให้มันห่างกันนิดเดียว เวลามันเด้งขึ้นมา มันจะได้เด้งไม่เยอะครับ ทีนี้ผมก็จะตีให้มันเข้า phase ให้มันเข้าเช็ค phase ปกติ อันนี้ อันนี้เปลี่ยนเร็วไป คิดว่ามันจะตาย <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไป อ่า นี่ไง ทีนี้ก็เช็ค phase ครับ เห็นไหม Find your way to safety อันนี้ผมโชคดีนะเนี่ย ที่อยู่ห้องถูกตลอดเลยสามรอบ อ่าเช็ค phase อืมเห็นไหม นี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้ phase สาม ใน phase สามผมจะลอง fail ให้ดูนะครับ ไม่ใช่ phase สาม phase หนึ่งรอบที่สาม เดี๋ยวผมจะลอง fail ให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ต้องรอบอสแป๊บนึง อ่ามาแล้วเห็นไหมผมอยู่ถูกห้องอีกแล้ว ครั้งที่สี่แล้ว แต่ว่ารอบนี้ผมจะย้าย เห็นไหมผมย้ายมาแล้ว นี่ อันนี้ผมย้ายมาผิดห้องครับ ถ้าเกิดอยู่ผิดห้องปุ๊บมันจะไม่เห็นลูกตาเลย แต่ที่จริงๆถ้าห้องนู้นนะลูกตายังแสดงอยู่นะ ย้ายมาก็ไม่เห็นเลย แล้วพอมาอยู่ผิดห้องจะเกิดอะไรขึ้น เออเช็ค phase อ่ะเห็นเลข damage เมื่อกี้ไหม เมื่อกี้เห็นเลข damage แวบๆเห็นไหมนี่ครับ ผมโดน damage จริงๆเป็น damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่า damage นี้สามารถลดลงด้วยลิงก์ของเลนได้ ผมก็เลยโดน damage แค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์แทนไม่ตาย แต่ถ้าใครไม่มีลิงก์เลนตรงนี้ก็คือตายนะครับ ซึ่งถ้าตายตรงนี้ก็เหมือนเช็ค phase เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเช็ค phase พลาดเนาะ แล้วบอสก็จะเลือดเด้งขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งก็ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น เมื่อกี้คือถ้าตายก็คือ fail เนาะ แต่นี่ผมไม่ตาย มันก็เลยไม่นับว่า fail ผมก็เลยจะทำให้ fail ให้ดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้ผมมาดูให้ดู ได้ นี่นี่ผมตายละ อ่า แค่นี้ก็นับว่า fail แล้วนะ แต่ว่ามันจะยังไม่จบทันทีครับ มันมี fail อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราไม่อยู่ในโดม นี่ เราไม่อยู่ในโดม เพราะว่าเราเปิดไอ้โดมทองไม่ทัน ไม่ไม่ได้เปิดโดมทองก็จะนับว่า fail นี่อ่ะ ทีนี้ดูเลือดบอสครับ เลือดบอส เออเด้งขึ้นมาเห็นไหมเด้งขึ้นมาครึ่งหนึ่ง จากสามสิบสามเป็นสิบหก
Can you endure this?
อ่ะผมก็เคลียร์ให้มันเข้า phase ไปเลยทีนี้
Welcome to darkness.
อืม รอบนี้ก็เช็ค phase นี่ไง รอบนี้ผมอยู่ผิดห้องแล้วเห็นไหมครับ อ่ะย้อนไปให้ดูนิดนึง อ่ะเห็นไหม ขึ้นไป way to safety แล้ว แต่ว่าไม่มีลูกตาขึ้น ก็ให้กดย้าย กด interactive ย้ายห้องไป อ้าว อ๋อ อันนี้ยังไม่ย้ายฮะ ผม fail ให้ดู อันนี้จะ fail รอบสองแต่ก็ไม่ตายเหมือนเดิมเห็นไหม <laughs> ผมขอโทษผมจำผิด แต่ผมพอเช็คไอ้สลับห้องผิดแต่ไม่ตายก็ไม่เป็นไร เห็นไหม เมื่อกี้เพื่อนๆคิดว่า fail หรือเปล่า อ่าสรุปไม่ fail นะครับ เห็นไหมเช็ค phase ผ่านเพราะว่าผมเปิดโดม แล้วผมก็ตอนที่มัน warp ผมไปผมไม่ตาย แล้วก็ผมเปิดโดมทัน แต่ว่าถ้าอยากประหยัดเวลานะครับสำหรับ patch ปัจจุบันเนาะผมไม่รู้ว่า อ่าทาง Maple N อะไรพวกนี้จะเป็นยังไงตอนที่เข้ามา แต่ว่า phase สำหรับเซิร์ฟปัจจุบัน ถ้าเราเปิดโดมทองปุ๊บแล้วเราเข้าไปอยู่ข้างในมันจะนับสามวิแล้วก็ผ่าน phase เลย แต่ถ้าเราเปิดโดมทองแล้วเราไม่เข้าไปอยู่ เวลามันจะนับปกติซึ่งนาน ต่อไปครับ phase สองแบบผม skip ไปเลยเนาะ อ่าทีนี้ phase สองครับ phase สองเป็น phase ที่ไม่สามารถปั๊มยาได้เห็นไหม วิธีจะปั๊มยาคือเราต้องให้เกจนี้เด้งขึ้นมา แล้วเราก็กดปุ่มคุย เอ็น พี ซี เนาะมันถึงจะกดปั๊มได้ช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่ง วิธีที่ควรทำที่สุดสำหรับ phase นี้ครับ เปิดมา ควร burst ทันทีเลย กด Origin กดจับบอสอะแล้วก็ burst ให้มันเข้า เช็ครอบแรกให้เร็วที่สุดครับ แต่ถ้าไม่ทันควรทำยังไง กระโดดหลบ มันกระโดดหลบเพื่อให้เกจขึ้นครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่หลบเราก็จะตายเร็วเนาะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยครับ phase สองเนี่ยจะเริ่มมีผลละ ถ้าเกิดว่าโดนลูกตา เนี่ยโดนไอ้ลูกอันเนี้ยของลูกตา อันนี้จะอันตรายละ เนี่ย อันนี้ผมโดนให้ดู จริงๆก็ไม่ได้โดนให้ดูหรอกผมพลาดเอง ผมโดนมันผลักไปใส่ใยใยนี่ก็ one hit นะครับ ต้องระวังนะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าผมปล่อยตัวตาย เกรดก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องระวัง หรือว่าเพื่อนๆจะเล่นวิธีแบบ แบบปล่อยให้ตายเลย แล้วรอ burst ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันนาน สองนาที เราตายแค่สามสิบวิเอง อันนั้นอาจจะไม่ work เท่าไหร่อ่ะไหมเมื่อกี้ผมตายเพราะว่าผมจะกระโดด แต่ว่ามันติดใหญ่นะ เห็นไหมโดน damage ใหญ่แสนสามว่าว่า อ่ะ อ่ะ นี่ผมก็พยายามตี พยายามหลบไอ้ลูกตาเนาะนี่ไงเกรดผมขึ้นแล้ว มันน่าจะมีตอนที่ผมโดนนะ
By
นี่ไงเมื่อกี้ผมโดนเห็นไหม ก่อนที่ผมจะใช้ Ascent นี่ดูเกรดผมนะ ปิ้งมันจะโดนแป๊บนึง นี่นี่ตรงนี้ โดนแล้ว นี่ไงครับ มันลดลงนิดนึง อาจจะดูเหมือนไม่มีผลแต่โดนบ่อยๆก็อันตรายเหมือนกันจะทำให้เราปั๊มเลือดไม่ได้ อ่า อันนี้ผมก็ skip ให้ดูว่า เช็ค phase เป็นยังไงเนาะ อันนี้ อันนี้พอจะเข้าเช็ค phase เนี่ย พอเราเลือดบอสเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปุ๊บ หรือว่า ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เช็ครอบหนึ่ง เอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ให้กระโดดเข้ามาอยู่มุมครับ มุมซ้ายสุด จากนั้นมองพื้นนะครับ พยายามมองพื้นตลอดจังหวะนี้เราไม่ต้องมองอะไรเลย โฟกัสพื้น เนี่ย อ่ะ ทีนี้พื้นแตกครับ เห็นไหม พอพื้นแตกปุ๊บให้เดินออกมาครับ อันนี้ผมเหม่อนะ อันนี้ผมเหม่อก็เลยไม่ได้เดินออกมา <laughs> ปล่อยตายไป แล้วก็เช็คใหม่ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นการให้ดูเนาะว่าถ้า fail แล้วจะเป็นยังไง ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ผมมือผมจำไม่ได้ว่าตอนนั้นผมทำอะไรอยู่ นี่ อ๋อ ผมรู้แล้ว เดี๋ยวเรา skip ดีกว่า โทรศัพท์ผมเข้า เดี๋ยว skip ไปช่วงหนึ่งนานอยู่ ดูเวลานะ ผมหายไปเป็นนาทีอยู่นะ นี่ อ่ะ ผมกลับมาละ นี่นี่ผมก็ตี
I'll run you through.
เช็ค phase หลบทางซ้าย อ่ะนี่มีกระจกเห็นไหมครับ กระจกแตก ให้มันยืนอยู่ตรงนี้ นี่ มันจะอยู่ ส่วนใหญ่ครั้งแรกมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ เนี่ยเราก็เล็งง่ายๆทางขวาของคริสตัลอันแรกเนาะ อ่ะแล้วก็เดินมาปึ้ง ครั้งที่สองมันจะอยู่ตรงนี้ คริสตัลที่สองเห็นไหมครับ ครั้งที่สามกดสไลด์ปึ้ง หรือไม่จะเพื่อนๆจะเดินมาก็ได้นะ ได้เหมือนกัน มันจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ อยู่ตรงคริสตัลกลางพอดี หรือบางทีก็มาซ้าย ก็เดี๋ยวดูกัน อันอันนี้คือรอบที่สอง มันติดต่อกันนะ ถ้ามันไม่หายก็ให้เราอยู่ที่เดิม แต่ถ้ามันหายก็ไปอยู่ซ้ายสุดนะ อันนี้มันไม่หาย อ่ะเห็นไหมรอบแรกอยู่ทางขวา อันนี้มานี้ เห็นไหมแล้วต่อไปผมก็สไลด์แล้วยืนนิ่งนี่พอดีเลย อ่ะ อันนี้มันไม่มี เห็นไหมผมก็มาอยู่ซ้ายสุด ทีนี้ก็เช็ค phase ผ่านแล้ว นี่ก็ไปเคลียร์ อันนี้ก็เล่นเหมือนเดิม รอบที่สองจะเล่นง่ายแล้วครับ เพราะว่าเกรดเราจะเต็ม แล้วก็ยื้อได้ กดปั๊มได้เรื่อยๆเนาะ
Can't dodge this.
อ่ะเช็ค phase น่ะกระจกแตกนี่ครับอ่าดูข้างล่างไว้ กระจกแตกก็เห็นไหมมันจะอยู่ทางขวาอีกแล้ว ขวาคริสตัลนี่ อันนี้ก็อยู่ที่เดิมเลย ตรงกลางคริสตัลนี่ ทีนี้ก็สไลด์ไป ปึ้งพอดีเห็นไหมอยู่กลางคริสตัล อันนี้กระจกไม่แตก อ่าง่ายหน่อย บางครั้งมันก็สุ่มนะว่าบางทีอาจจะไม่แตกเลย หรือบางทีก็ซวยหน่อยก็แตกทั้งสามรอบก็ให้ระวัง อ๋อ วิธีจำง่ายๆก็ ถ้ามันกระจกไม่แตกครับ เราห้ามโดนขา แต่ถ้ากระจกแตกเราเราต้องโดนขานะ อันนี้ก็ต้องจำไว้ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมตอนกระจกแตกเราต้องเดินออกมา อ่ะทีนี้เข้าไปสามครับ นี่ phase สาม phase สามเป็น phase ที่ยากสำหรับสาย teleport เนาะ แต่ว่าสายกระโดดก็ง่าย เดี๋ยวผมเอาบิชอปมาลงให้ดูด้วย หลังจากที่มันเอาตัวนี้ลงให้ดูเสร็จแล้วนะ มาเปิดเลย อันนี้ให้ระวังบางทีมันเปิดมามันจะใช้ skill ใหญ่เลย แต่บางครั้งก็ไม่ใช้นะครับ ก็ดูก่อน อ่า skill นี้ skill นี้ ถ้าเกิดว่ามันใช้กับตัวเราอะครับ ถ้าเราอยู่ตรงยืนอยู่เฉยๆอะไม่มีผลอะไรนะ แต่ว่าถ้าเล่นกับเพื่อน อ่ะ ถ้าเล่นกับเพื่อน เพื่อนห้ามมาอยู่ข้างเรา เพราะว่ามันจะระเบิดตลอด นี่เห็นไหมมันจะระเบิด แล้วก็ถ้าเราเล่นคนเดียวครับ มันจะมี damage ใส่เราด้วยนะ ถ้าเรา อ่า สไลด์จังหวะมันระเบิด อันนี้ให้ระวังเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังเหมือนกัน phase นี้ครับ phase นี้ต้องระวังหลายอย่างเลย ที่สำคัญที่สุดเกจครับ เพื่อนๆเห็นเกจไหม เกจมันพอเราใช้ได้ปุ๊บเพื่อนๆต้องรีบกดใช้เลยนะ ใช้ทันทีเลย แล้วก็ให้มาเคลียร์ใยครับ ห้ามโดนลูกตาเด็ดขาดนะ เพราะว่าเกจเกจใน phase นี้เราต้องใช้กันตลอดเลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องรู้ไว้ก่อนเนาะต่อมา skill บอสเดี๋ยวผมย้อนกลับไปแป๊บนึง อันนี้บอสใช้ท่าใหญ่เพื่อนๆอาจจะดูยากเนาะเพราะว่า ถ้าไม่ได้สังเกตหรือว่าไม่ชินก็จะดูไม่ออกอย่างตรงนี้เห็นไหมตาแดง อันนี้คือบอสตาแดงครับ จังหวะนี้สิ่งที่เราต้องทำคือกระโดดสำหรับอาชีพที่มี flash jump นะ เราต้องกระโดด อันนี้ผมสไลด์เร็วไปหน่อย สไลด์ก็ได้แต่ว่าจังหวะต้องดีหน่อยอันนี้ผมสไลด์เร็วไป จริงๆผมต้องสไลด์ช้ากว่านี้เห็นไหมผมโดนขามันเสียบขึ้นมา ตาย เดี๋ยวเอาใหม่อันนี้ตาสีส้ม ตาสีส้มเราไม่ต้องทำอะไรครับเรายืนอยู่เฉยๆนะถ้าเรากระโดดออกไปจังหวะมันเสียบเราจะโดน damage ตายเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตาสีส้ม เราต้องยืนอยู่เฉย อีกท่าหนึ่งท่านี้เป็นท่าที่สามที่ต้องระวัง อ่ะท่าที่สี่เนาะเพราะว่าอันแรกก็คือตัวเขียวท่าที่สี่ อันนี้หลายๆคนก็ชอบตายวันนี้กันเพราะว่ามันจะผลักครับ ถ้ามันทำท่านี้คือมันจะผลักเรากระเด็นไปแล้วถ้าเราไปโดนใยปุ๊บ มันจะทำให้เราติดใบครับเป็นกุญแจล็อก skill อะใบไม่ให้เราใช้ skill ก็แล้วเราก็จะกระโดดออกกลับมาไม่ได้ก็จะโดนใบรัวๆแล้วก็โดนขาโดนอะไรเสียบตาย นั้น ก็สังเกตท่าตอนที่มันเป็นตัวเล็กดีๆแล้ว อืม อันนี้อันนี้ผมยังไม่ได้พูดเนาะว่าทุกครั้งที่มันใช้ skill ใหญ่อะครับมันจะสลับสีกัน อย่างรอบนี้ใช้สีแดงใช่ไหมครับรอบหน้าใช้สีส้มเนาะเหมือนตอนแรกที่เพื่อนจำได้ไหมว่าตอนที่เปิดเข้ามา มันใช้สีอะไรมันใช้สีแดงใช่ไหมแล้วต่อมาก็ใช้ด้วยสีส้มแล้วก็สลับมาสีแดง รอบต่อไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มันใช้สีส้ม อ่ะทีนี้ดูกันว่าตอนผมเล่นตอนผมกระโดดหลบนะ อ่านี่สีส้มผมยืนเฉยๆเห็นไหม นี่ผมสไลด์หลบเพราะว่ามันมันจะผลัก อันนี้มันใช้ skill เขียวไม่ค่อยมีปัญหาเราเท่าไหร่ถ้าเล่นคนเดียว อ่ะ อันนี้ผมมาเคลียร์ใยเห็นไหมจังหวะเมื่อกี้ผมเคลียร์ใย นี่ผมกดนี่ดูตรงนี้นะครับ ผมกดแล้วเห็นไหม มันจะลดก่อนลดเกรดลงไปแล้วผมก็จะมาเคลียร์ใยออกมันจะเคลียร์ได้สองอันต่อการกดหนึ่งครั้งต้องเคลียร์ตลอดนะครับถ้าเราฆ่าบอสช้ามันจะทำให้ใยเต็มจอแล้วทำให้เราตีไม่ได้เลยเพราะว่าถ้าใยเต็มจอเราจะติดใบตลอดเลย อันตรายมาก อ่ะอันนี้โดนผลักอ่ะผมก็โดนหลบ ทีนี้มันใช้ตาแดงเห็นไหมผมก็โดนหลบนี่มันจะเสียบตรงนี้ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้ flash jump มันจะหลบง่ายอ่ะแล้วก็เคลียร์ใยไป เล่นไปเล่นไป
Is
เมื่อกี้ผมโดนอะไรตาย น่าจะโดนขาข้างบนเสียบตาย เนี่ยเนี่ยผมเคลียร์ใยต่อเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ตาแดงผมก็โดดหลบนี่ อันนี้ขาส้มเห็นไหมมันสลับกันตลอดครับวิธีจำง่ายๆเนาะส่วนในเรื่องไอ้ท่าเล็กอะท่าเล็กมันบางทีมันก็วนสาม skill แต่บางทีมันก็ไม่วนแต่ที่แน่ๆก็คือมันจะไม่ใช้ซ้ำครับ สำหรับ Dark Knight ก็แค่นี้เดี๋ยวผมสลับไปดูบิชอปให้ ทีนี้มาดูบิชอปกันครับ เดี๋ยวจะโฟกัสแค่ตรงที่มันใช้ขาเนาะ อันนี้ก็เหมือนเดิม นี่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใช้ขา อันนี้ขาส้มไม่มีอะไร ไอ้ตาส้มนะ อันนี้ผมไฟตายไปเลย เพราะว่าจะรอ อ่ะ อันนี้ขา อันนี้ตาแดง อันนี้ผม teleport เร็วเกินไปนะ เห็นไหม จังหวะ จังหวะมันกะยาก อย่างเช่นตรงนี้ ปึ๊บ มันเสียบปึ๊บ อ่ะ ผม teleport ทันที ซึ่งผิดนะ มันต้องช้ากว่านี้นิดนึง เนี่ยครับ แล้วผมก็โดน แต่อันนี้ผมเพิ่งตายมา มันก็เลยติด iframe อยู่ แต่จริงๆเมื่อกี้คือตาย คือโดน เดี๋ยวรอดูรอบที่สอง อันนี้ขาส้มยืนเฉยๆเลย เดี๋ยวต่อไปขาแดง สำหรับอาชีพ teleport อาจจะเล่นยากหน่อย อ่ะ ขาแดงดูนะครับ ผม อ่ะ มาเสียบมาแล้ว เห็นไหม ผมยังไม่ tele มาเสียบมาปึ้ง ผมก็ tele ทีหลัง อ่ะ ย้อนใหม่ ขาแดง ชึ้งชึ้ง อ่ะ เห็นไหม มันจะมีจังหวะนิดนึง เอาใหม่ อ่ะ อีกรอบหนึ่ง เผื่อดูไม่ทัน ขาเสียบ ปึ้ง tele เห็นไหม มันจะมีจังหวะนิดนึง ถ้าเราอย่ากดเร็วเกินไป ต้องรอให้มันเสียบก่อน แล้วเราค่อย tele เดี๋ยวปล่อยโฟไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้ผมโดนอะไรนะ ขอย้อนดูแป๊บนึงนะ อ๋อ ผมโดนไอ้นี้ เพราะว่าผมอยู่นอกวง นี่ไงเงื่อนไขมันเนี่ยครับ ตอนมันจังหวะมันระเบิดอะ ต้องให้อันนี้อยู่ด้วยกัน ก็เลยตาย แรงนะ อ่ะ อ่ะ ย้อนใหม่ ออกตั้งแต่ตายเลยเนาะ ให้เกิดขึ้นมาใหม่ นี่ขาแดงแล้ว ปึ้ง tele เห็นไหม เมื่อกี้ผมโดนใยนะ แต่ว่าผมออกมาเร็วก็เลยไม่โดน ก่อนที่มันจะโดน damage อ่ะ เดี๋ยวดูตาแดงรอบนึง อ่ะ อันนี้ผักนะ ไอ้พวกนี้โดนได้ อ่ะ ขาแดง teleport เห็นไหม มันจะหลบได้ แต่ว่าจังหวะมันต้องได้ก่อน อ่ะ อันนี้ผมเคลียร์บอลละ วิธีก็ประมาณนี้ครับสำหรับสาย teleport เนาะ จะยากขึ้นหน่อย ต้องกะจังหวะดีๆ แต่เล่นพอเล่นชินแล้วก็จะเข้าใจจังหวะเองครับ แต่ก็มีพลาดบ้าง ก็ save save ชีวิตไว้หน่อยเนาะในช่วง phase สอง ก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันบอสต่อไปครับขอบคุณนะครับ ผิดพลาดอะไรก็เขียนไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากรู้อะไรก็ถามได้เลย ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ